ครับก็ เรื่องต่างประเทศที่สำคัญวันนี้นะครับมีอยู่2เรื่องหลักๆด้วยกันนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของ ท่าทีของราชอาณาจักรไทยในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 40 ซึ่งจะ มีการจัดขึ้นในห้วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ โดยในการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็จะมีวาระที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยอยู่3วาระด้วยกันนะครับวาระแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการรายงานสภาพการอนุรักษ์พื้นที่ กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่นะครับวาระที่2เนี่ยเป็นเรื่องของการขึ้นทะเบียนแหล่งมรดกโลกกลุ่มพื้นที่ป่าแก่งกระจานแล้วก็วาระที่3เนี่ยเป็นเรื่องของการขึ้นทะเบียนแหล่งมรดกโลกอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับท่าทีของรัฐบาลไทยในครั้งนี้นะครับ วาระแรกนะครับทางคณะกรรมการมรดกโลกเนี่ยก็จะมี ข้อมติ คณะกรรมการว่านะครับ ให้ขึ้นทะเบียน พื้นที่กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่เนี่ยเป็นแหล่งมรดกโลกในภาวะอันตรายนะครับ โดยเฉพาะเน้นในเรื่องของการลักลอบตัดไม้พยูงซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามีการขึ้นทะเบียนเกิดขึ้นเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยหรือรัฐบาลไทยหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมีการปล่อยปละละเลยให้มีเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ไปคัดค้านนะครับแล้วก็ท่าทีของเราก็คือจะต้องไปบอกกับทางคณะกรรมการมรดกโลกว่า ขอทำความเข้าใจขอชี้แจงทำเข้าใจแล้วก็ ถึงแนวโน้มต่างๆเนี่ยเพื่อไม่ให้พื้นที่กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเป็น แหล่งมรดกโลกที่อยู่ในภาวะอันตรายเป็นมรดกโลกอยู่แล้วแต่ว่าเราจะถูกขึ้นให้ตกไปอยู่ในแคตตากรีที่ว่าเป็นภาวะอันตรายเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้เขาขึ้นไปเท่ากับว่าเป็นความบกพร่องของรัฐบาลในการชี้แจงถึงว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขากล่าวหาหรือเขา พูดถึงเนี่ยทางรัฐบาลก็จะมีการนำเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับว่าในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการดำเนินการอย่างไรในเรื่องของการ แก้ไขปัญหาในเรื่องการตัดไม้ทำลายป่านะครับแล้วมีการนำสรุปข้อมูลผลการหารือกับประเทศเพื่อนบ้านถึงแนวทางในการแก้ปัญหาการลักลอบตัดไม้พยูงทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้เห็นท่าทีที่ชัดเจนของรัฐบาลไทยว่าที่ผ่านมามีการดูแลในเรื่องเหล่านี้อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนเรื่องที่2ประเด็นที่2นะครับที่อยู่ในวาระของการขึ้นทะเบียนแหล่งมรดกโลกพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานตรงนี้ก็ทางร่างข้อมติก็คือเราเสนอขึ้นมรดกขึ้นทะเบียนไปนะครับทางคณะกรรมการมรดกโลกก็มีการส่งกลับเอกสารเพื่อให้รัฐภาคี จัดการเกี่ยวกับข้อกังวลเกี่ยวกับ กลุ่มชุมชนกะเหรี่ยงอย่างเต็มที่ซะก่อนนะครับเพื่อจะเป็นการแก้ปัญหาข้อกังวลในเรื่องของสิทธิมนุษยชน และก็วิถีชีวิตให้บรรลุฉันทามติในการสนับสนุนพื้นที่นี้เป็นแหล่งเป็นมรดกโลก ตรงนี้ก็มีการหารือกันนะครับกับประเทศที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มติที่เป็นในส่วนของท่าทีของไทยเนี่ยก็จะเป็นการชี้แจงทำเข้าใจแนวโน้มเกี่ยวกับสถานการณ์ แล้วก็วิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงนะครับแล้วก็สนับสนุน ไทยในการขอปรับแก้ร่างมติที่จะส่งผลต่อการดำเนินของไทยในอนาคต รวมทั้งมีการชี้แจงถึงเรื่องวิถีชีวิตว่าได้รับการดูแลอย่างไร ไม่ได้มีการละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือว่าไม่ได้มีการ ทำในเรื่องที่เป็นข้อกังวลของคณะกรรมการมรดกโลกนะครับ ส่วนในประเด็นที่3นะครับในวาระที่3เนี่ยในเรื่องของการขึ้นทะเบียนแหล่งมรดกโลกเนี่ยอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะครับ ทางคณะกรรมการมรดกโลกก็มีมติให้เลื่อนการพิจารณาเพื่อให้ไทยมีการดำเนินการวิจัยเชิงลึกในประเด็นความสัมพันธ์ของวัฒนธรรม วัฒนธรรมความสัมพันธ์ ของวัฒนธรรมเสมาหินกับพุทธศาสนาเพื่อนำไปสู่ศักยภาพที่โดดเด่นของแหล่งที่เกี่ยวข้องกับแหล่งต่างๆที่คล้ายคลึงกันในภูมิภาคในเมื่อเขาบอกให้เลื่อนการพิจารณาไปก็สิ่งที่เราต้องทำก็คือเรื่องของการถอนเพราะฉะนั้นท่าทีของไทยก็คือเป็นการขอถอนวาระดังกล่าวออกจากการประชุมในครั้งที่จะเกิดขึ้นในห้วงกลางเดือนพฤษภาคมกลางเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่อง การขอความเห็นชอบต่อร่างผลลัพธ์ร่างเอกสารผลลัพธ์การประชุมผู้นำเอเชียยุโรปหรือว่าเอเซมนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีก็ได้ให้ความเห็นชอบต่อร่างเอกสารดังกล่าวซึ่งจะเป็นเอกสารที่เป็นผลลัพธ์ของการประชุม ผู้นำ เอเชียยุโรปครั้งที่ 11 นะครับซึ่งจะจัดขึ้นณ กรุงอุลันบาตอร์ของมองโกเลียในระหว่างวันที่ 15-16 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับร่างเอกสารทั้งสองฉบับเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแถลงของประธานนะครับแถลงการของประธานหรือ Chair Statement นะครับแล้วก็ปฏิญญาอุลันบาตอร์นะครับหรืออุลันบาตอร์ Declaration นะครับ ในส่วนสาระสำคัญของเรื่องเนี่ยนะครับ ในแถลงการของประธานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแสดงความมุ่งมั่นของสมาชิกอาเซมนะครับในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างทั้งสองทวีปคือเอเชียกับยุโรปในการพัฒนาด้านต่างๆเช่นการพัฒนาอย่างยั่งยืนในการดูแลเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับในการ บริหารจัดการภัยพิบัติการรับมือกับสภาวะเศรษฐกิจของโลกการขยายการค้าการลงทุนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมการส่งเสริมความเชื่อมโยงรวมถึงจะมีการย้ำความสำคัญของบทบาทของสหประชาชาติและการร่วมกันในการแก้ปัญหาในภูมิภาคและปัญหาระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงทางทะเลการต่อต้านการก่อการร้ายแล้วก็การโยกย้ายดินแดนถิ่นฐานแบบไม่ปกตินะครับ ในส่วนของเอกสารอีกฉบับหนึ่งก็คือร่างปฏิญญาอุลันบาตอร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเอกสารซึ่งจะระบุถึงวิสัยทัศน์ของอาเซมนะครับก็คือประเทศที่50 ประเทศที่เป็นสมาชิกเนี่ยนะครับคือเอเชียกับยุโรปเนี่ยซึ่งก็จะมีการระบุไว้เป็นข้อๆดังนี้นะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของการเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่ความเป็นหุ้นส่วนโดยจะเน้นย้ำถึงบทบาท การเป็นกรอบความร่วมมือพหุภาคีที่มีประสิทธิภาพนะครับเรื่องที่2ก็จะเป็นการส่งเสริมความร่วมมือให้เกิดประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมนะครับเรื่องที่3ก็จะเป็นการส่งเสริมความเชื่อมโยงนะครับเช่นความเชื่อมโยงด้านโครงสร้างพื้นฐานทั่วเอเชียและก็ยุโรปนะครับความเชื่อมโยงด้านดิจิทัลนะครับความเชื่อมโยงด้านกฎระเบียบนะครับเรื่องที่4ก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการการทำงานของอาเซมเช่นการปรับปรุงกระบวนการทำงานเพื่อรับมือกับความหลากหลายที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาวะ แวดล้อมระหว่างประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับทั้งสองเรื่องก็เป็นเรื่องหลักๆที่เกี่ยวกับต่างประเทศที่มีการหารือกันในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ